เพื่อนนี่นะคะ อันนี้คือต้นกะเพรากับต้นหอม ต้นหอมอันนี้เป็นต้นหอมที่เรา ตัด กินไปเมื่อห้าวันที่แล้วนะคะ คือตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ เป็น ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ แล้วพอเราจะกินนะคะ เราตัดเลยค่ะ ตัดอย่างนี้เลย ตัดเลย พอเราตัดนะคะ เขาก็จะแตกใหม่ เนี่ย เนี่ยรอยตัดเก่าเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย รอยตัดเก่า อันเนี้ย ผ่านมาแค่ห้าวันเนี่ย เขาก็จะแตกอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรารอดูไปนะคะ ว่าอีกกี่วันที่ เขาจะขึ้นมาเต็มให้เราได้กินใหม่ ถ้าเราทำอย่างเงี้ยนะคะ เวลาเรากินเราตัดอย่างเงี้ย เราก็จะมีหอมไว้กินตลอดเลยอะค่ะ เพราะว่า ห้าวันยังขนาดเนี้ย แล้วอีกพอกว่าเราจะกินอันนั้น อันนี้ก็ยาวให้เราได้กิน เพราะอยู่หน้าบ้านก็จะมีอีกปลูกไว้หลายกระถางค่ะ เราก็จะไม่ต้องซื้อต้นหอมกิน ผักชีแล้วก็ปลูกเอง แล้วก็ไม่ต้องซื้อ พวกกระพงกะเพราเนี่ยก็เพาะเบี้ยไว้ เดี๋ยวก็จะขยายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆ เป๊ปซี่ ทำอะไรครับ พี่โทน พี่โทน พื้นที่หลังบ้านนะคะ แคบๆเองค่ะ มีอยู่แค่ประมาณ ไม่กี่ตารางวานะคะ แต่ว่า ปลูกอย่างละต้น อย่างละสองต้น พอได้กินนะคะ กล้วยอันเนี้ยก็ตัดไปแล้ว มันสุก เมื่อวานมันสุกคาเครือ ก็ตัดไปแล้ว <laughs> รอยพี่เอาเครือแขวนไว้ ก็จะมีปลูกมะนาว อันนี้ก็รอยตัดกิ่งไว้นะคะ มะนาวนี่ก็ ตัดกิ่งไปปีเนี้ย มะม่วงนี่ก็ แต่งแต่งต้นไว้ปีหน้าก็จะไม่แต่งละ ถ้าเราต้องการทรงต้นนะคะ เราก็จะต้องแต่งเขา ตั้งแต่ตอนที่เขายังเล็ก คือ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะพอพอเขาเริ่มโตมานะ ตอนแรกจะตัดตรงนี้ก่อน ตัดตรงนั้นให้มันแตกเป็นสอง แล้วก็พอเขาขึ้นมาเราก็ตัดตรงนี้ ให้เขาแตกอีก เพราะว่าต้นไม้พวกนี้ยิ่งตัดเขาก็ยิ่งแตกอะค่ะ อย่างมะนาวนี่ก็เหมือนกัน ได้ปีหนึ่ง มะนาวนี่เราก็ตัด เพราะเราต้องการได้เป็นทรง นี่อันนี้เขาเรียกว่าทรงฝาชีหงาย เนี่ยพอเราได้ทรงแล้วที่เราต้องการกันเนี่ยเราก็จะปล่อย แล้วปีหน้าเราก็จะค่อยตัดอีกทีหนึ่ง ตัดแล้วก็แต่งอีกทีหนึ่ง จนกว่าเขาจะเป็นลูก สามปีก็น่าจะเป็นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันดูอีกทีหนึ่งปีหน้า กับ กะเพราควายต้นเนี้ยค่ะ กินมาเป็นปี แต่เวลากินเราก็ตัด ตัด ทำสาวให้เขาอยู่ตลอด ก็ได้กินอยู่ตลอด มีต้นเดียวแต่ได้กินทุกปี ละมุดเนี่ย ความจริงมันมีลูกแล้วนะคะ ลูกดกด้วย แต่มดมันขนเพี้ยขึ้นนะคะ เราไม่อยากใช้ยาฆ่าแมลงไง สงสารเขาด้วย เลยตัดแต่งกิ่งใหม่ไปเลย ให้เขาแตกยอดใหม่ไปเลย ทำสาวให้เขาด้วย เพราะเขาหลายปีแล้วอะ แต่ต้นเขาไม่ใหญ่นะคะ เพราะเรา เราคอยตัดแต่งกิ่งเขาตลอดไง ไม่ให้ต้นใหญ่ เพราะพื้นที่มันมีน้อย พื้นที่ที่บ้าน อยากปลูกหลายอย่าง เราก็ต้องไม่ให้ต้นมันใหญ่ เราก็ต้องคอยตัดแต่งกิ่งไว้ตลอด อย่างน้อยหน่าต้นเนี้ย แต่งกิ่งไปมันก็แตกยอดใหม่พร้อมดอกเลยนะคะ มีลูกอยู่ตลอดนะคะ กินได้หลายรุ่นเลย เนี่ยอย่างเงี้ย เมื่อวานก็เก็บไปสุกแล้ว นี่กำลังจะสุกอีกแล้วนะคะเนี่ย เป็น เป็นน้อยหน่า เนี่ยค่ะ ตาห่างแล้วอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยแก่แล้วนะคะเนี่ย ตาห่างอย่างเงี้ย ตาห่างๆเนี่ยเขาจะขาวอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเก็บไปวันเนี้ยพรุ่งนี้ก็สุกนะคะเนี่ย ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย อันเนี้ยก็ ก็จะมีรุ่นใหม่อีกอย่างเงี้ย รุ่นใหม่ก็กำลัง แล้วก็จะมี เพราะถ้าเราตัดกิ่งอ่ะ เขาก็จะออกนะคะ มันก็จะมีลูกรุ่นใหม่ๆ อย่างเงี้ย มันจะมีเป็นรุ่นๆ เพราะว่าพอเราตัดยอดเขาอะ เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ลูกเล็กๆเนี่ย เนี่ยนะคะ เห็นไหม เนี่ย บายบายค่ะ พอเราตัด พอกิ่งไหนที่เรากินลูกเขาแล้วค่ะ เราก็สมมติว่า สมมติว่าพอเรากินลูก อันนี้ก็ออก เรากินนี้ใช่ไหมคะ สมมติเราเก็บลูกเขาไปแล้วเขาสุกแล้วอะ เราก็ตัดตรงนี้ ตัดปลายยอดตรงนี้เขาออกค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่พร้อมดอก มันจะได้กินทั้งปีอะค่ะ มีต้นเดียวแต่ได้กินทั้งปี นี่ก็จะเป็นลูก แต่มันจะเป็นมดกวนลูกเลยไม่ค่อยสวยแต่เนื้อเยอะนะคะ เม็ดก็ไม่ค่อยเยอะ คือไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงใช้อะไรค่ะ ปล่อยธรรมชาติ เนี่ย ก็จะมีลูก ต้นเดียวแต่ได้กินทั้งปี เนี่ยค่ะ จะมีปลูก น้อยหนาต้นนี้ก็แต่งกิ่งเอาไว้ทำเป็นทรงขวาชีหงายไป ก็ปีนี้แต่งไปแล้วแตกแล้ว เนี่ยเราก็จะได้ทรงที่ต้องการก็จะมีกิ่งหลายๆกิ่งอย่างเงี้ย เพราะเราอยากให้มันเป็นทรงอย่างเงี้ย เราจะไม่ให้ต้นใหญ่ไง ปีหน้าเราก็ค่อยมาตัดอีกทีนึง แล้วก็น่าจะปล่อยลูกละ มะละกอต้นนี้ก็สูงริ้วเลยนะคะเนี่ย ขึ้นเองค่ะ มีสามลูกละ มีหนึ่ง สอง แต่ลูกไม่ดก ลูกที่สามกำลังจะดอก ปกติไม่เคยได้กินกับมะละกอเกิดมาก็จะเป็นไวรัสวงแหวนหมด ไม่ได้ปลูกนานละ เนี่ยอย่างมะละกอต้นเนี้ยมันขึ้นมาเอง เขาบอกว่าให้ทำโน้มต้นแล้วมันจะเตี้ยก็เลยลองโน้มไว้ดูค่ะ เนี่ยเราก็จะโน้มต้นไว้ <laughs> ให้มันเอียงๆคือเหยียบตอนนี้มันต้นเล็กแล้วค่ะเราก็เหยียบให้มันนอนอย่างนี้เลยนะคะ ให้ต้นมันเป็นแนวนอนอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะแทงยอดแล้วเราก็ตัดยอดทิ้งนะคะ เราอยากได้ใหม่ให้มันเป็นหลายกิ่งแต่คราวนี้เอาไว้กิ่งเดียวเพราะตรงนี้เป็นร่ม เนี่ยค่ะเขาก็แตกยอดขึ้นมาเขาบอกถ้าทำอย่างเงี้ยต้นมันจะเตี้ย เราก็ลองทำดูเนี่ยค่ะเราก็เหยียบให้ต้นมันนอนอย่างเงี้ยค่ะ นอนเนี่ยแต่มันเริ่มติดตุ่มดอกแล้วนะคะเนี่ยต้นแค่เนี้ย เนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเขาเริ่มมีตุ่มดอกแล้วนะคะเนี่ยเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยต้นแค่นี้เอง สงสัยจะจริงที่ว่าให้เหยียบต้นโน้มไว้แล้ว มันจะเตี้ย เพราะมันเริ่มเป็นดอกแล้ว กล้วยตัดไปแล้วเครือหนึ่งก็เหลืออยู่ตรงนี้อีกเครือหนึ่งนี่ก็แก่เริ่มน่าจะใกล้แก่แล้ว พื้นที่นิดเดียวเองนะคะเพื่อนๆไม่ได้เยอะ แต่ว่าปลูกแค่อย่างละต้นไง มะละกอต้นนี้กินไปหลายลูกอะ ความจริงมันติดลูกแต่ตรงนี้นะคะเนี่ย เนี่ยติดตั้งแต่ตรงเนี้ยแต่เด็ดกินเรื่อยๆเรื่อยๆไง ไม่ได้ถ่ายไว้ตั้งแต่แรก ก็จะเด็ดไปตำส้มบ้างอะไรบ้างเรื่อยๆค่ะ ข้างบนก็จะมีเป็นลูกเล็กๆกำลังติดใหม่เพียบเลย เป็นปีแรกที่ได้กิน น้อยหน่าตอนนี้ก็รอยแต่งกิ่งไว้นะคะ เนี่ยเราแต่งให้มันเป็นทรงอย่างเงี้ย เนี่ยเขาพอแต่งอ่ะเขาแตกกิ่งใหม่ยอดใหม่ สวยกว่าเดิมอีก ดีไม่ดีปีหน้านี่ก็น่าจะเริ่ม ติดดอกบ้างละเดี๋ยวปีหน้าจะลงให้ดูอีกทีนึง เนี่ยค่ะแต่งไว้ หนีบกิ่งมันหนีบหนึ่งแล้วกลายเป็นสามพอมีสามกิ่งแล้วหนีบอีกสามก็กลายเป็นหก เวลาว่างๆก็จะมานั่ง อยู่โต๊ะหลังบ้านนะคะ ดูต้นไม้ ไม่วุ่นวายแล้วก็ เงียบสงบดีด้วย ถ้าเราชอบฟังพระก็เปิดพระเขาๆไป นั่งทำต้นไม้อยู่กับธรรมชาติ
ใคร ใครมาเหรอใครมาเห่าวะ เห่า
ถ้าไม่มีเวลาเราใช้วันหยุดก็ได้ค่ะดีกว่าเรา ว่างมันก็เครียด <laughs> คิดอยากได้นู่นได้นี่อยู่กับต้นไม้ แป๊บเดียวเพลินๆชิวๆเนี่ยดูดีน้อยหน่าพอเราตัดกิ่งใหม่อะพอตรงไหนที่เราหนีบกิ่งอะมันจะแตกออกมาใหม่มีดอกมีลูก มีหลายรุ่นลูกใหญ่ลูกเล็กลูกจะสุก ทางหลังบ้านก็จะปลูกเป็นพวกอย่างเงี้ยค่ะ นิดๆหน่อยๆ ถ้าเป็นหน้าบ้านก็จะเน้นดอกไม้ เพราะชอบดอกไม้ด้วย พื้นที่มันน้อยเลยแบ่ง ค่ะ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ เพิ่งหัดทำคลิปค่ะ บกพร่องประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะโทรศัพท์ก็ไม่ ไม่ค่อยจะรุ่นใหม่ กล้องก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เป๊ปซี่ทำอะไรครับ พิงกี้ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย